แมทโชว์หวานสยบรักร้าวอวยสงกรานต์ออกสื่อหลังฝ่ายชายทุ่มเงินทำสิ่งนี้ให้ ยอมรับว่าคุยกันน้อยลงบ้างเพราะต่างฝ่ายต่างยุ่งกับงานกับธุรกิจของตัวเองสำหรับคู่รักแมทภีรนีย์คงไทยและหวานใจทายาทโบนันซ่าอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์โดยเฉพาะสาวแมทที่ช่วงนี้ขอเบรกงานละครเอาเวลาไปทุ่มเทกับธุรกิจขายสบู่และร้านไอศกรีมจนในที่สุดก็ได้ฤกษ์เปิดให้บริการแล้ว โดยล่าสุดสาวแมทได้โพสต์ภาพกับธุรกิจร้านไอศกรีมพร้อมแท็กข้อความถึงหนุ่มสงกรานต์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ว่าวันนี้ถ่ายรูปไว้เพราะเนื้อไอติมหนืดเหนียวสวยงามมากอร่อยด้วยอร่อยเลยแหละถ่ายรูปไว้เผื่อจะลงอวดโดยเฉพาะ ถึงแม้ว่าร้านจะยังไม่เสร็จดีแต่ก็อยากขอบคุณพี่สงกรานต์ที่ทำร้านนี้ขึ้นมาให้แมทออกแบบให้ออกเงินให้ไม่ใช่น้อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะเดี๋ยวใช้หนี้ไม่ไหวฮีขอบคุณที่เป็นฮีโร่ในด้านความแข็งแกร่งเสมอมาไม่รู้ว่ามีเลือดนักสู้อยู่ในตัวอยู่แล้วหรือเรียนรู้มาจากพี่แต่ตั้งแต่อยู่กับพี่มาแมทเห็นศักยภาพในตัวเองแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าพี่สงกรานต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้แมทในหลายๆด้านที่พลาดก็เพื่อได้รู้เป็นเรื่องหลักที่ทำให้หลงรักเลยแหละอวยขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงก็เลยชอบทำอาหารให้ทานเพื่อเป็นการขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะรับรองว่าไอติมอร่อยไม่ขายหน้าแน่นอน